สวัสดีค่ะทุกคนนี่อิงจากเพจ Glitter Tarot by Eng นะคะ เราอยู่ด้วยกันมานานมาก เพจนี้ก็ต้องมีหลัก สัก ห้า ปีได้แล้วมั้งกับบล็อกตอนที่เราอยู่ครั้งแรกเจอกันเนี่ยที่บล็อกแก๊งรวมๆกันก็ต้องมี สิบ ปีแล้ว อิงไม่เคยทำคลิปมาก่อนเลย นี่เป็นครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นมากๆ พยายามเตรียมพร้อมสุดๆ คลิปแรกที่อยากจะทำก็คือเนี่ยค่ะ รีวิว ไพ่ทาโรตที่ช่วงนี้อิงรู้สึกปลื้มมาก อยากได้มาก ราคาแพงมากด้วยเช่นกัน ก็เลยเอานางเนี่ยมารีวิวหรือ unbox เป็นคลิปแรกประเดิมเลยแล้วกันนะคะ มาไม่เสียเวลาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวท้ายๆคลิปอิงจะ นอกจากรีวิวไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะ เขาเรียกสอน ดูไพ่คร่าวๆ ดูว่าเนี่ยพอเรามีไพ่ใหม่ขึ้นมาแล้ว เราอยากรู้ว่าเขามีพลังมีของติดมาไหม เราจะต้องทำงานกับเขาหนักไหม เราเข้ากับเขาได้ไหม เนี่ยเราจะต้องทำยังไง ตอนที่ได้ไพ่ใหม่มา นี่ก็อิงก็เพิ่งได้ไพ่ใหม่มาเนี่ยยังไม่ได้แกะซีลเลย ดูกันดีกว่าว่าอิงทำยังไง เนาะเวลาได้ไพ่ใหม่มา ค่ะ งั้น เราจะเริ่มตัดกล่องไพ่กันเลย ไม่ใช่ตัดกล่องสิเนาะ ตัดพลาสติก คลิปแรกก็จะ พูดรวนๆหน่อยนะคะ ต้องขออภัยล่วงหน้า ยังไงถ้าเกิดว่าคลิปเสียงไม่ดี เอ่อ ไมค์เบาไปหรือมีเสียงซ่าไง คอมเมนต์กันมาได้นะคะ คลิปหน้าอิงจะได้ปรับปรุง เอาล่ะ เราแกะแล้ว ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้น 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 นี่ ข้างในสวยมาก โอ้โห ขอบทอง เดี๋ยวอิงอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ coming soon อันนี้จะเป็นไพ่ ไพ่ ไพ่เปิดนะคะ ไพ่ปิด เราไม่ได้ใช้ดูกัน เอาวางไว้ในนี้ก่อน ในนี้มีอะไรไหม ไม่มีเนาะ เดี๋ยวเรามาอ่าน ข้อความตรงนี้กันหน่อยสิ The Dark Mansion Tarot Regular Edition ใช่แล้ว อันนี้มันจะเป็นไซส์ปกติ เขาจะมี Limited Edition ซึ่งจะเป็นไซส์ใหญ่ อันนั้นอิงหาซื้อมาไม่ได้ แล้วคิดว่าคงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ไซส์ใหญ่ มันน่าจะไม่สะดวกในการใช้นะคะ อืม เขาบอกว่า เราใช้เวลาในการสร้างไพ่สำรับนี้เนี่ยขึ้นมาโดยใช้เวลาทั้งหมด สองปีครึ่งด้วยกัน เขาใส่ทั้งใจแล้วก็ ความตั้งใจทั้งหมดภายในลงไปในไพ่นี้ หวังว่าคุณจะรักไพ่สำรับนี้มากเท่าที่เรารักนะ แน่นอนค่ะ เห็นภาพก็กรี๊ดแล้ว คืออิงเป็นคน ไม่ชอบไพ่ลายการ์ตูน เพราะอิงรู้สึกว่าเวลาเอามาดูให้ลูกค้าเนี่ยมันจะดู ไม่ค่อยน่าเชื่อถือ แต่อันเนี้ยเป็นข้อยกเว้นเลย เพราะเป็นคนชอบลายเส้นแบบนี้ ชอบการ์ตูนแบบนี้ ก็เลยเป็นสำรับแรกเลยที่เป็นการ์ตูน มา อันนี้เป็นไพ่ปิดอีกฝั่งหนึ่ง เราเก็บไว้ก่อน อันนี้เป็นด้านหลังไพ่นะคะ ภาพด้านหลังไพ่เขาจะมีสองแบบที่อิงเห็นนะคะ อีกแบบนึงจะเป็นเมฆสีน้ำเงินมีดาว เอออันนั้นคนจะนิยมกันมากกว่า แต่ใจอิงพอเห็นครั้งแรกเลยอ่ะ อิงชอบตัวนี้ที่สุด เพราะอิงรู้สึกว่ามันเข้ากับคอนเซปต์ของไพ่ ชอบสีน้ำตาลอ่ะ มันสวยกว่า มันดูขลังกว่า อันนั้นมันจะออกแนวการ์ตูน ออกแนวฝันๆอะไรอย่างนี้ อ่ะ เรามาดูใบแรกกัน The Fool โอ้โห สีสันสวยมากค่ะ ความแข็งของไพ่ ก็แข็งปกติไม่ถือกับไม่ถึงกับแข็งมาก กันน้ำ ใช่แล้วเงาอย่างนี้กันน้ำแน่นอน The Fool นี่ก็ เป็นไพ่ที่ ทุกสำรับเลยทุกทุกรูปแบบของของไพ่ทาโร่เลย ไพ่ The Fool จะเป็นไพ่ที่ ต้องมีตัวตลกและมีหมาน้อยอยู่หนึ่งตัว มา ไปที่สองนะคะ The Magician ดูขลังมาก นี่เหมือนนักวิทยาศาสตร์ มีธาตุทุกธาตุ มีสัญลักษณ์ไพ่ทุกอันอยู่บนโต๊ะใช่ไหม มีดาบ มีเหรียญ แล้วก็มีน้ำ แล้วมีอะไรอีกไหม อิงไม่แน่ใจว่าไพ่ชุดเล็กของเขาใช้สัญลักษณ์อะไรบ้าง มีถ้วยใช่ไหม ขอขอสกิปไปดูล่วงหน้าก่อนนะคะ มีถ้วย มีดาบ แล้วมีอะไรอีก มีเหรียญ อันสุดท้ายใช้เป็นอะไร ถ้วย ดาบ เหรียญ ไม้เท้าหรือเปล่าเอ่ย ใช่ ไม้เท้า นี่อันนี้เขาก็น่าจะมีครบเลย ถ้วย ถ้วย ดาบ เหรียญ ไม้เท้า ใช่ ไพ่ Magician จะต้องมีทั้งสี่ สัญลักษณ์ครบอยู่ในอันเดียวกัน ปิดก่อน จะได้เรียงไม่ยาก อ่า อันนี้ High Priest เห็นแล้วขำ ปกติ High Priest จะเป็นไพ่ที่ดูน่ากลัวขลัง ใบนี้ดู จะ ตลกใช้ได้เลย แต่เขาก็มีเสน่ห์ของเขานะ มีครบหมดเลยค่ะ ไพ่ The Empress อิงจะเริ่มไปเร็วขึ้นแล้วนะคะ ไพ่สังฆราช The Lover Chariot Strength Hermit ใครอยากดูชัดๆ เอ่อ pause คลิปเอานะคะ เพราะไม่งั้นมันจะกิน เวลามาก พยายามอยากจะให้เห็น ไพ่เกือบทั้งหมด นี่ The Death ขาดไม่ได้ใบนี้ ไม่ว่าสำรับไหนเนี่ย ไม่ว่าเป็นไพ่ เอ่อ ใครเป็นคนวาดก็ตาม อิงจะชอบดูไพ่ The Death เป็นอันดับแรกเลย ไพ่ Death อันดับแรกเลย เพราะว่า อยากเห็นว่าเขาจะสื่อยังไง แล้วเราจะไปทายยังไง เพราะเป็นไพ่ที่ความหมายดิ้นได้ค่อนข้างเยอะ Temperance สวยมาก Tower นี่ อันนี้สื่อตรงๆเลย ไม่ต่างจากไพ่แบบอื่น The Moon อันนี้น่าสนใจมาก หน้าตาและการสื่ออารมณ์ไม่เหมือนไพ่ชุดอื่นๆเลยนะคะ The Sun Judgment นี่ก็เช่นกัน ออกไปดู เหมือนจะเป็นแนวพูดเรื่องความตาย การกลับมาจากความตายเลยด้วยซ้ำ The World นี่ไพ่ไม้เท้านะคะ เราเข้าสู่ไพ่ชุดเล็กละ ไม้เท้า สองไม้เท้า เดี๋ยวตรงนี้อิงจะสกิปไปเร็วๆนะ ขอไปจนถึงไพ่ ไพ่บุคคลเลย นี่ไพ่มหาดเล็กไม้เท้า ไพ่ถ้วยมาแล้วถ้วยสวยมาก สามถ้วย เป็นไพ่ที่อิงเห็นแล้วอิงรู้สึก แฮปปี้ทุกครั้ง <laughs> ไม่ว่าจะเรื่องอะไรไพ่ใบนี้ขึ้นนี่คือดีเกือบทั้งหมดเลยนะคะ เกือบทั้งหมดต้องใช้คำว่าเกือบไพ่มีข้อยกเว้นเสมอ Six ครับ อืม อยากละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาสรุปอีกทีนึงว่าทำไมอิงถึงบ่นว่ายากและ ไพ่ถ้วย อ่ะ นี่ควีนถ้วยสวยอีกแล้ว ไพ่ดาบ สองดาบ อันนี้ชัดเนาะ หมายถึงสื่อความหมายชัดจากรูปภาพอะค่ะ ผ่านไปไวๆ ไพ่ดาบและสุดท้ายไพ่เหรียญ สองเหรียญ อืม สี่เหรียญเป็นไพ่ที่สื่อชัดเจนมาก อารมณ์ไพ่ใบนี้ชัดเจนมาก ใช่ เดี๋ยวขอถอยหลังมานิดนึง ใบนี้ก็ชัดเจนอีกเช่นกัน ความหมายดูชัดเจน ดูได้จากหน้าไพ่เลยว่าเป็นยังไง ซึ่งปกติไพ่สามเหรียญเนี่ยในชุดหรือสำหรับอื่นๆ ความหมายจะดูยากมากค่ะ ต่อ จบที่ไพ่คิงเหรียญ โอเค เดี๋ยวอิงรีวิวสรุปคร่าวๆก่อนว่าไพ่เป็นนี้ไพ่สำหรับเนี่ย มันเป็นยังไง character ของเขาคืออะไรแล้วเหมาะกับมือใหม่ไหม เอ่อโทนไพ่ออกสีสันสดใส หน้าไพ่สื่อความหมายค่อนข้างชัดอิงใช้ว่าค่อนข้างชัดแต่ไม่ได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะดังนั้นถามว่าแนะนำกับมือใหม่ไหม ไม่แนะนำมากแต่ถ้ามือใหม่กลางๆแล้วอะโอเคอันนั้นแนะนำเพราะว่าคุณจะเริ่มแม่นความหมายไพ่ในระดับหนึ่งละแล้วมาเอาความหมายรายละเอียดจากหน้าไพ่อีกทีหนึ่ง อันเนี้ยได้แต่ถ้าคุณไม่รู้ความหมายเลย มือใหม่จริงๆยังจำไม่ได้ว่า ไพ่ไปไหน ออกไปทางความหมายดีไม่ดีเนี่ยอันนี้ยังไม่แนะนำนะคะเพราะหน้าไพ่บางใบมันไม่สื่อเลยโดยเฉพาะที่อิงบ่นว่าอู้ยากแหละนั่นนะก็คือหน้าไพ่มัน ไม่ค่อยบอกเลยว่าใบนี้จะไปทางไหนดี ซึ่ง การ เอ่อเป็นหมอดูไพ่ทาโร่ในแบบของอิงเนี่ย เน้นการอ่านจากหน้าไพ่เป็นหลักเพื่อที่จะได้ ลดภาระในการท่องจำความหมายไพ่แต่ละใบอิงจะย้ำเสมอว่าการดูไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโรต์เนี่ยไม่ใช่การท่องจำนะคะ มันก็ต้องท่องส่วนหนึ่งแหละแต่เป็นแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการดูไพ่เท่านั้น อีกหลายๆเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ยคือการเข้าใจหน้าไพ่การอ่านจากหน้าไพ่มันจึงทำให้ไพ่แต่ละสำรับของคุณ มีความแตกต่างกัน ใช่แล้วบางสำรับอาจจะเราจะรู้สึกได้ว่าเออสำรับเนี่ยทายเรื่องรักได้ละเอียดลึกซึ้งกว่านะ บางสำรับทายเรื่องงานเรื่องการเรียนได้ลึกซึ้งกว่า ที่รู้สึกแบบนี้ก็เนื่องมาจากว่าเรา ท่องแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราเอาความหมายจากหน้าไพ่ดูจากบริบทตรงหน้าเราที่เปิดไพ่ขึ้นมาเนี่ย เมื่อเราทำแบบนี้ได้ความหมายของไพ่จะค่อนข้างแม่นแล้วก็หลากหลายแล้วก็ลึกซึ้งไม่เหมือนกันในแต่ละครั้ง ใช่แล้วอิงเลยแนะนำให้ทำแบบนั้นมากกว่านะคะ ทีนี้มาเรามาลองดูกันว่าไพ่ชุดนี้ มี อะไรมาหรือยังเราต้อง work กับนางเยอะไหม ไพ่ใหม่ๆอิงจะสับแบบนี้นะคะ คือการสับไพ่มันมีหลายแบบมาก บางคนก็สับแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แต่การสับแบบนี้มันจะทำให้ไพ่เกิดรอยขนแมวอะแล้วไพ่แพงๆอิงจะไม่ทำ มันเสียดาย เสียดายไพ่ อิงใช้วิธี นี่ค่ะ แบ่งเป็นสองกอง แล้วก็ ลองสลับกันมา พรึบพรึบ นั่นเนี่ยนั่นไง เละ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 ไปหมดแล้วค่ะ อ่ะ ล้างไพ่เอาก็ได้จ้ะ นี่เกะกะเบาๆ แต่ไม่ได้มันคือ prop เอาออกไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็เกะกะ เอาออกไม่ได้เหมือนกัน มันเป็น prop จะได้เข้ากับ Glitter Tarot ไง ใช่เราระยิบระยับ เดี๋ยวอิงจะเพิ่มความระยิบระยับขึ้นเรื่อยๆ ในทุกคลิปที่มานะคะ อย่างถ้าอิงจะสับอย่างเงี้ย ก็จะใช้วิธี ให้ไพ่มันเพเยอเยอะๆอะค่ะ แล้วค่อยดึงออกมา ไม่อย่างนั้นมันจะถูกัน แล้วไพ่ก็จะเป็นก้นแมว ล้างอีกทีหนึ่งมา ล้างไม่ค่อยมันเพราะพื้นที่ไม่เยอะ แล้วก็ไพ่ใหม่ด้วยรู้สึกต้องระวัง น่าจะพอใช้ได้แล้วโอเคค่ะ มา พอเราได้ไพ่ใหม่มา เองจะใช้เวลาตั้งสมาธิสักพักหนึ่งนะคะ เอามือข้างซ้ายหรือมือที่ไม่ถนัดของเราจับเขาไว้ แล้วก็ ให้รู้สึกถึงพลังงานของเรา ความตั้งใจของเรา นิสัยของเรา อุปนิสัย จิตใต้สำนึกอะไรของเราก็ตาม ที่เรารู้สึกอยู่ข้างในเนี่ย ให้มันไหลผ่านมือเรามา ลงไปที่ไพ่ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะ ตั้งคำถาม เราเป็นคนยังไง คุณดูออกหรือยัง อะไรแบบนี้นะคะ ใช่ ใช้คำถามนี้เลย แล้วอิงจะได้เห็นไพ่ประจำตัวตัวเอง ถ้ามันขึ้นไพ่ประจำตัวหรือไพ่ที่ใกล้เคียง ก็ถือว่าเขาพอมีอะไรมาแล้ว เราไม่ต้อง work หนักมาก โนจ้า <laughs> ค่อนข้างจะเป็นไพ่ว่างเปล่า อิงจะให้โอกาสอีกนิดอีกอีกอีกนิดนึงก็คือจะดูไพ่ใบสุดท้ายกับไพ่ใบแรก ซึ่งก็ยังไม่เข้าเขา อิงจะมีไพ่ประจำตัวตัวเองอยู่นะคะ ก็จะปกติจะไม่ได้บอกทุกคนว่าเรามีไพ่ประจำตัวกี่ใบ เป็นอะไรบ้าง เพราะมันเป็นการเหมือนบอกเลยว่าคุณเป็นคนยังไง ลึกๆจิตใต้สำนึกคุณเป็นคนยังไง นิสัยยังไง เป็นคนร้ายคนดี เอาเปรียบแค่ไหนฐานะเป็นยังไงมันบอกทุกอย่างเลย ภายใน ส่วนใหญ่จะมีกันอยู่ สองถึงสี่ ใบ อิงมีสามใบ นี่มันไม่ขึ้น ซึ่งไม่แปลก ไพ่ทาโรต์ที่อิงซื้อมาใหม่ๆ แทบจะไม่มีสำรับไหนเลยที่เปิดแล้วขึ้นไพ่ของอิงมา มันต้องใช้ไปสักพักหนึ่ง อันนี้ เรามาตีความกันคร่าวๆ ซึ่งจริงๆมันคงไม่ใช่คำทำนายอะไรแหละ แต่อิงแค่อยากจะตีความให้ทุกคนเห็นว่า ถ้ามุดคำถามมันถามมาว่า เออฉันเป็นคนยังไง หรือเจ้าชะตาเป็นคนยังไง อยากดูพื้นดวงเขาแล้วขึ้นสามใบนี้มา นั่นก็คือ เอ่อ ควีนไม้เท้า ไพ่ The World แล้วก็ควีนดาบ มันขึ้นไพ่บุคคลมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราก็จะบอกเลยว่าเจ้าชะตาเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายก็จะนิสัยเหมือนผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่ เอ่อเป็นคน มีความแข็งของผู้ชายนิดนึงอยู่ในตัว ทีนี้ โอเค ข้ามเรื่องเพศไป ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ตาม คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ อดทน ใบเนี้ยจะเด่นมากเรื่องเป็นคนที่อดทน เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองต้องรอเวลาเพื่อทำอะไรสักอย่าง เป็นคนที่คิดก่อนที่จะลงมือทำ แต่พอทำแล้วเขาลงมือทำเลยนะ เขาจะเร็วมาก ซึ่งใบนี้เนี่ย ตำแหน่งที่สามจะหมายถึงการแสดงออกของเขา การที่คนข้างนอกมองเขาเข้ามาเขาคนข้างนอกรู้สึกยังไง เขาจะเป็นคนที่มีบารมี คนภายนอกมองเข้ามาแล้วรู้สึกกลัวยำเกรง ให้ความเคารพ ใบตรงกลางเนี่ยอิงจะเป็นใบที่เชื่อมระหว่างภายในกับภายนอก คือสิ่งที่เขาแสดงออกอุปนิสัยที่เขามีออกมา เขาจะเป็นคนที่ดูง่ายๆยังไงก็ได้ เป็นคนที่ ใจเย็น มองที่ผลลัพธ์เป็นหลัก เป็นคนที่นิสัยดี มีคนอยากคบ แต่ ทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่เขาทำออกมาเนี่ยกลับทำให้คนอื่นมองเขาว่าเออ น่ากลัวนะ น่ายำเกรงนะ มีลูกน้อง ลูกน้องก็จะกลัว มีเพื่อนเพื่อนก็จะค่อนข้างเกรงใจ จะเป็นคนสุดท้ายที่เพื่อนจะโทรมาขอยืมเงินอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้ดูคร่าวๆก่อน ซึ่งถ้าไพ่พวกนี้มันไปขึ้นกับสำรับอื่นของอิง อิงอาจจะมีคำทำนายออกมาเยอะกว่านี้ หรือถ้าคลิปมีเวลาเยอะกว่านี้อิงก็จะพูดเยอะกว่านี้หน่อย แต่ตอนนี้ เดี๋ยวมันจะเยอะไป มือถือเมมจะเต็มแล้วค่ะ โอเค อิงจะขอปิดคลิปนี้เอาไว้ที่ตรงนี้ก่อน ส่วนตรงนี้ เดี๋ยววันหลังมารีวิวเนาะ ความรกตรงนี้ ความรกและหลายสิ่ง ชอบมากค่ะ <laughs> จะเห็นว่าอิงพยายาม present หินตลอดเวลา เพราะอิงชอบมาก เป็นคนชอบอะไรสวยๆ วิบวับวิบวับ เอาล่ะค่ะ คิดว่ายังไงบ้างกับไพ่สำรับนี้ Dark Mansion Tarot สวยเนาะ ส่วนตัวเองว่าสวยมาก ใครมีไพ่ตัวนี้หรือใช้อยู่ ยังไงลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคลิปหน้าใครอยากให้ อิงทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือรีวิวตัวไหน บอกได้เลย เดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มให้นะคะ เดี๋ยวเก็บไพ่ก่อนนะ แล้วก็อย่าลืม อิงจะเอาคลิปลงทั้งใน Facebook และใน YouTube นะคะ YouTube ก็คือ Channel Glitter Tarot by Eng เหมือนเดิมชื่อเดิมเลย ลองไป Subscribe กัน อิงอยากจะเก็บคลิปใน YouTube ด้วย เพราะว่ามันจะดูเป็นระเบียบกว่า นะคะ ไงในคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่ติดตามและดูจนจบ ส่วนใครถ้าเกิดรับชมใน YouTube อย่าลืมตามไปไลค์กันที่เพจ Glitter Tarot by Eng นะคะ สวัสดีค่ะ